โอ้ โอ้ กูไม่อยากรอดเลย กูม่วนให้ม่วนมา เฮ้ย มื้อหน้ากูมาใหม่เด้อฮะ มึงน่ะม่วน
โอ้ย วันนี้พี่สนุกมากเลยเนาะ ไปต่อกับพี่ไหม ไปไหม ไปกับพี่นะคะ ไปไหม ไปกับพี่ไหม
โอ้ย ไป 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 เราจะไปสามัน ไป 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 เมือ
กลับเลย กลับเลยดาว
เออ ตาย ไปอยู่ไทยคือสิได้ผัวรวยเนาะ
โอ้ย อย่าพูดถึงมันเลย ตอนนี้ฉันหิวข้าวมากเลย พาฉันไปกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปกินนี่ ຮ້ານນີ້ເດ້.
โอ้ ถึงแล้วเหรอเนี่ย
เออ ใกล้กับอันขัวมิตรภาพ แล้วก็อันสถานีรถไฟใกล้ๆ นึงมากัน
จริงเหรอ
ສະບາຍດີເຈົ້າ.
ສະບາຍດີ.
สวัสดีค่ะ
ເຊີນນັ່ງເລີຍເດີ.
จ้า โอ้ ดาว ร้านนี้เขาจัดร้านได้ดีมากเลยนะ สวยมากเลย สวยมาก สวยมาก
ທີ່ສຳຄັນອາຫານຮ້ານນີ້ນະ ຂຶ້ນຊື່ນະຄືເຂົ້າປຽກ.
ข้าวเปียกที่ลาวนะดาว ฉันก็กินมาหมดแล้ว มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ฉันอยากกินข้าวเปียกที่มันแตกต่างจากที่ฉันเคยกินที่ผ่านมานะ มีข้าวเปียกไก่ ข้าวเปียกหมู ใช่ไหม แต่ฉันอยากกินข้าวเปียกอาหารทะเลแบบทะเลทะเลน่ะ
ໂອ້ຍ ອີຫ່າ ມຶງຈະມຶງເລື່ອງມາກເນາະ. ມັນມີຢູ່ເຂົ້າປຽກຮ້ານນີ້ນະ ເຂົ້າປຽກທະເລ ທະເລຫຍັງ ເຂົ້າປຽກ. ໂອ້ ຮ້ານນີ້ມັນຂຶ້ນຊື່ວ່າເຂົ້າປຽກປູທະເລເດ້. ດຽວກູສັ່ງໃຫ້ມຶງກິນ.
อุ๊ย อีห่านี่ อารมณ์มึงขึ้นๆ ลงๆ ได้ง่ายเลยเนาะ มีเหรอคะข้าวเปียกปูน่ะ ฉันต้องการมากเลย
เออ ດຽວກູສັ່ງໃຫ້.
ສະບາຍດີເອື້ອຍ ຮັບຫຍັງບໍ່?
ເອົາເຂົ້າປຽກປູສອງຖ້ວຍແຊບໆ ໃຫ້ເອື້ອຍນີ້ເດີ ແລະກໍອາຫານຕາມສັ່ງຈັກສອງສາມຢ່າງເດີນ້ອງເດີ.
ເຂົ້າປຽກປູຂອງເອື້ອຍເພີ່ມທະເລບໍ່?
เพิ่มเลย มีอะไรอร่อยเนี่ยเพิ่มมาหมดเลย เพิ่มเยอะๆ เลยนะ
ໂອ້ຍ ອີຫຼວງ.
หลวงคืออะไรวะ นี่มึงด่ากูอยู่ใช่ไหม
ດ່າແລ້ວກູຍ້ອງມຶງ. ເອີ ເອົາຕາມທີ່ມັນສັ່ງຫັ້ນເດີ.
ໂດຍ ຂອງເອື້ອຍແມ່ນເພີ່ມທະເລສອງເນາະ. ໂດຍ ສ່ວນເມນູແນະນຳ ນ້ອງຂໍແນະນຳເປັນເອາະຫຼາມ, ປີ້ງຄໍໝູຍ່າງ, ຍຳເລັບມືນາງ.
ໂອເຄນ້ອງ ເອົາຕາມນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ຖ້າແປັບໜຶ່ງເດີ ດຽວອາຫານມາເສີບ.
อะไรคือเอาะหลามนะดาว อย่าบอกนะว่าจะเอาปลาฉลามให้กูกิน
ໂອ້ຍ ຈະເປັນກູລຳຄານອີນີ້. ເອີ ສັ່ງມາ ດຽວມຶງຮູ້ເອງດອກ.
โอ้โห อาหารน่ากินจังเลยดาว ไหนล่ะปลาสลามกู
กูว่าตอนไหนมีปลาสลาม กูว่าโอหลาม
เหรอ แล้วตัวไหนล่ะเป็นอ่อหลาม
ฮันได้โอหลามน่ะ มันเป็นอาหารขึ้นชื่อของแขวงหลวงพระบาง โชกิน โชกิน เรื่องมากเลยอาหารนี่ ข้าวเปียกปูนี่แซ่บนี่ กูหิวข้าว
โอ้ย ดาว ฉันอิ่มจังเลยน่ะ ฉันอยากไปนั่งฟังเพลงชิวๆ
โอ้ย มึงไก่เข่าลงท้องกันดู มึงกะได้เนาะ กูอิ่มอยู่
อ้าว กูอยู่ที่บ้านกูน่ะ กินข้าวแล้วกูต้องได้ฟังเพลงนะดาว
เออ เดี๋ยวกูพาไปเข้าลงท้องก่อนดู
เอ้า ดาว มาຮ້ານນີ້ຄືກັນຫວາ?
อ๋อ โอ้ อีหล่า จื่อได้แล้ว อีหล่าแม่นบ่
ອ້າວ ກໍກູນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຈື່ກູຫວາ?
โอ้ย กูก็บ่จื่อละเนาะ กะแนมกูงามบ่แท้ เอาว่างามกว่าเก่า กูบ่จื่อ
ເອີ ຂອບໃຈ ມາ ມຶງຄືເຖົ້າແທ້.
เอ้า อีห่านี่ เห็นหน้ากูปากบ่ม่วนแล้วเนาะ
ເອີ ເຖົ້າມຶງກໍຍັງງາມຢູ່ ກໍເວົ້າຫຍອກມຶງຊື່ ມຶງກໍໄດ້.
สรุปเพื่อนมึงแน่ๆ ใช่ไหม
เออ กะหมู่กูนี่แหละ กูเอาผัวแต่น้อย กูเลยเฒ่าก่อนมัน
ເອົ້າ ແລ້ວມຶງມາເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້?
ไปฮับหมู่มาแต่ไทย
สวัสดีค่ะ
มันหิวข้าวก็เลยพามันมากินข้าวเปียกปูอยู่นี่
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
พอดีกินอิ่มแล้ว สิพามันออกไปนั่งฟังเพลง มันอยากฟังเพลงชิวๆ
ຟັງເພງຊິວໆ ບັນຍາກາດດີໆ ຢູ່ນີ້ກໍມີ.
อยู่นี่ก็มี จั่งใดมึงคือฮู้
ເອົ້າ ຊິບໍ່ຮູ້ຈັ່ງໃດ ອັນນີ້ນະຮ້ານກູນີ້ນະ.
อ้าว แม่นหวา จะแม่นบังเอิญเนาะ ปุ้ย มึงบ่ต้องไปไสดอกมื้อนี้น่ะ อยู่นี่แหละ
แล้วมันจะม่วนไหม
ໂອ້ຍ ເອື້ອຍ ຮັບປະກັນເລີຍ ມ່ວນ ແຂກຫຼາຍທຸກມື້.
อ๋อ จริงเหรอ ไป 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 พี่อยากฟังเพลงแล้ว อิ่มท้องแล้วเนี่ย ไปดาว
ໄປ ໄປ ເອື້ອຍ ດຽວເຮົາພາໄປ ເລື່ອງອາຫານດຽວຈັດການເອງ.
ว้าว ดาว วิวด้านหลังนี่สวยมากเลย เพิ่งรู้นะที่ลาวน่ะ มีสวยขนาดนี้
เออ เป็นตานั่งกินเบียร์เนาะ
ແມ່ນ ໂຊນນີ້ນະເປັນໂຊນຟັງເພງໂຟກຊອງຊິວໆເລີຍ ໂຊນນີ້ນະ.
โอ้
ແມ່ນ.
ຖືກໃຈມຶງເລີຍ ເຫັນບໍ່?
สุดยอด สุดยอด ฉันชอบมาก
ມຶງມັກແບບຈັ່ງຊີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ກູບອກບໍ່ໃຫ້ຜິດຫວັງ.
ใช่
ຊອກໂຕະ ຊອກໂຕະ ໂອ້ຍ ໂຕະກໍເປັນຕານັ່ງເນາະ.
ໂຕນີ້ ໂຕນີ້
ໂຕນີ້ຫວາ? ເອີ ແມ່ນ ຕັ້ງກະຄັກໆ.
นี่นะคะ โอ้ วิวสวยมากเลย อุ้ย ฉันชอบ ฉันชอบมากเลยดาว
เหรอ คักๆ เนาะ บรรยากาศบักดีๆ ໜຶ່ງ ແຖມມີໂຟກຊອງໃຫ້ຟັງອີກ ປາດ ສຸດຍອດເລີຍ ບໍ່ໄປໃສລະເນາະ.
ໂຊນນີ້ນະ ກູຕັ້ງໃຈເຮັດເປັນບ່ອນນັ່ງຟັງເພງຊິວໆ ບັນຍາກາດດີໆ ອາກາດເຢັນໆ ຈິບເບຍ ແຊບ.
ใช่ ใช่ ดาว สวยมากเลย ฉันขอดื่มด่ำกับธรรมชาติก่อนนะ อุ้ย วิวสวยมากเลย
โอ้
ເບຍລາວດຽວນີ້ນະ ຊື້ສອງແຖມໜຶ່ງ.
โอ้โห ทำไมขวดเบียร์ที่ลาวน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวถึงขนาดนี้เหรอ
โย่ มันสำคัญเท่าใด
ພຽງຫົວໃຈ ຄົນຮັກທີ່ເຄີຍຮັກກັນ ປານຈະກືນກິນ ຕ້ອງປ່ຽນໃໝ່ ບໍ່ໂທດໃຜ.
ຍົກ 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 ເພື່ອນຍົກ ໂອ້ຍ ຂອງແກ້ມມາລະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ນີ້ທອດເຟືອງ ອັນນີ້ນະ.
ໂອ້
ອັນນີ້ປາຊາບະລົມຄວັນ.
ว้าว
ເອື້ອຍເຄີຍກິນບໍ່ທອດເຟືອງນະ?
ไม่ ฉันไม่เคยกินเลย
ເອົາຊິມກ່ອນເດີ້.
อะไรนะ
ทำไมไม่
ดาว ที่ไทยน่ะ กินเฟืองได้มีแต่ควายนะ หรือว่าเธอเป็นควาย
ອີຫ່າມຶງເອີຍ ເຂົາເອີ້ນວ່າເອັນເຫຼືອງ. ໂອ້ຍ ມຶງກະໄດ້ເນາະ.
อ๋อ เส้นเอ็นนั่นเหรอ ก็กูไม่รู้นี่ กูขอโทษนะที่เรียกมึงว่าควาย
ມຶງບໍ່ຕ້ອງຂໍໂທດກູກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ພວກເຈົ້ານີ້ຫຍອກກັນແຮງເນາະ. ຍົກ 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 ຍົກ.
น้อง พี่น่ะกินเบียร์รู้สึกเหงาๆ พี่ขอเด็กคนนี้มานั่งด้วยได้ไหม
ຕາມສະບາຍເລີຍເອື້ອຍ.
ขอบคุณจ้ะ น้อง
ໂດຍ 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 ເອື້ອຍ.
นั่งค่ะ
ເມົາແລ້ວເລີ່ມເອົານິໄສເກົ່າມາໃສ່ແລ້ວເນາະມຶງນີ້ເນາະ.
เอาไอ้นี่ผัวกูไม่อยู่กูก็ต้องหาอะไรมาแก้ขัดอ่ะเปล่า อ่ะ ยกน้อง
ອັນມຶງເວົ້າແວ່ວໆຈັ່ງຊີ້ນະ ກະເບິ່ງໜ້າຕົວເອງແດ່.
ดาว ฉันไม่อยากฟังโฟล์กซองแล้ว ฉันอยากไปร้องคาราโอเกะ
ແຕ່ແມ່ນມຶງຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍລາວເນາະ.
นะ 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 พากูไปหน่อย กูอยากไปโชว์เสียงกูให้น้องเขาฟังน่ะ
ໂອ້ ອີຫ່າມຶງເອີຍ ສຽງຄືງົວອອກລູກນີ້ ມຶງກໍຢາກໄປໂຊສຽງໃຫ້ນ້ອງເຂົາຟັງຢູ່ຫວາ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍນຳມຶງເດ້ ໄປຫາແດ່ບາດນີ້ ຫາໂລເກະກູຄືນີ້ ເມົາບາດນີ້ນະ ໄປທາງໃດ?
นะ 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 พากูไปหน่อย น้องอยากฟังพี่ร้องเพลงไหม
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ກູລະເມື່ອຍນຳມຶງເດ້ ແຖວນີ້ມີຫ້ອງຄາຣາໂອເກະຢູ່ຫວາ?
ເອົາ ຢູ່ນີ້ກໍມີຫ້ອງຄາຣາໂອເກະຫັ້ນ.
ฮะ ข้างหลังนี้นะ
ແມ່ນລະເອື້ອຍ ນີ້ນະ ທາງຫຼັງນີ້ນະ ຫ້ອງຄາຣາໂອເກະນະ ບໍ່ຕ້ອງໄປໃສຍາກ.
ປາດ ຮ້ານມຶງນີ້ ຄືຄົບວົງຈອນແທ້ ຊິບໍ່ໃຫ້ພວກກູໄປທາງໃດເລີຍບໍ່ນີ້?
ເອີ ມຶງມາຫາກູທັງທີ ຢູ່ນີ້ນະມີຄົບວົງຈອນ ບໍ່ຕ້ອງໄປໃສກໍໄດ້.
ไป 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 ฉันอยากร้องเพลงแล้วดาว แต่ฉันไม่เอาไมค์ที่ห้องนะ ฉันจะเอาไมค์น้องคนเนี้ยเนี่ย
ໂອ້ຍ ອີຂຽວ.
ໄປ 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 ລຸກ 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 ລຸກ.
ໄປ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ກູໄມ່ຢາກລອດເລີຍ ກູມ່ວນແທ້ມ່ວນວ່າ. ເຮີ້ຍ ມື້ໜ້າກູມາໃໝ່ເດີ້ຮ້ານ ມື້ໜ້າ
โอ้ย วันนี้พี่สนุกมากเลยเนาะ ไปต่อกับพี่ไหม ไปไหม ไปกับพี่นะคะ
ໂອເຄ.
ไปไหม ไปกับพี่ไหม
ເມືອກ່ອນເດີ້ ມື້ໜ້າກູມາຫາໃໝ່. ໂອ້ຍ ບັກມ່ວນໆ ເອົາແທ້ເອົາວ່າກູ ໂອ້ຍ ຄັກໆໆໆ ຄົບວົງຈອນອີ່ຫຼີ. ໄປ ໄປ ໄປ.
บ๊ายบายนะ จ้า จ้า พี่ถูกใจมากเลยร้านน้องเนี่ย มีทุกอย่างครบวงจรเลย
ໂອເຄ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
วันนี้พี่ขอน้องคนนี้ไปกับพี่ได้ไหม
บาย ได้เลย ไปเลย ไปเลย
เอาไปเลยแหละ ไปนะ ไปไหม ไปกับพี่ไหม
ໂອ້ຍ ໄປ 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 ບໍ່ຈະໄປສາມັນ ໄປ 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 ເມືອ
กลับเลย กลับเลยดาว
ເອີ
ไป
ແທັກຊີ.